สวัสดีครับมาอยู่กับผมอีกแล้ววันนี้ไปเที่ยวกันหน่อยดีกว่าอันนี้เลยมาดู ไปทัวร์หน่อยวันนี้ เบื่อที่ผายเลยมาพร้อมยัง
ไป ทุกคนนะครับขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกนะครับผม
เอาอย่างแล้วเดี๋ยว บอกมาแล้ว เสียงมันจะดังๆหน่อยนะ บรรยากาศดีครับวันนี้ เราไปไหนกันเนี่ย
ไปบางแสนครับแต่ว่าเราไปกันแค่ใกล้ๆเนาะเราก็เลยไม่ใส่หมวกน็อก แล้วก็เสียงมันดังมากอาจจะไม่ได้ยินที่อะไรเลยก็ได้ แต่ดูความเร็วของรถคันนี้ว่ามันจะเร็วขนาดไหนเดี๋ยวไปถนนใหญ่กัน
มา สามย่านบางแสนครับ แกเล็กซี่อยากมาเที่ยวเว้ย เอาละครับมาถึงแล้วบางแสน
ตรงนี้หาดวอนครับแม่งทำที่นั่งใหม่โคตรน่านั่งแต่ว่ามันติดโควิดก็เลยนั่งกินเหล้าไม่ได้ครับนั่งเล่นได้อย่างเดียวคนเยอะอยู่นะดูเลย
จะพารีวิวหน่อยหนึ่งโอ้ยแม่งทำใหม่โคตรสวยอ่ะ
สวยอะ แต่ตอนนี้เขาไม่ให้กินเหล้าเว้ยนั่งไม่ได้
เพิ่งมาครั้งแรกเลยนะ
จัดแนวนะมึงบอกมาเดินแล้วรอบหนึ่ง
ไม่ใช่มาเดินขี่ผ่าน
ผ่านกับใคร
นี่เรามาดูตรงนี้นะครับ
กูถามว่าผ่านกับใคร
นี่จะต้องเฟี้ยวจริง
อันนี้เป็นที่นั่งเว้ย
โอ้ยรอโควิดจบอย่างเดียวตอนนี้ถ้าโควิดปลดล็อกเมื่อไหร่เรื่องเดี๋ยวมาเจอกันแน่
เจอที่ไหน
ที่นี่เลย
พาพวกมาเหรอ
ดูบรรยากาศดิ
โคตรวิ่งอะวิ่งแบบพี่ตูนนะชัด
วิ่งครับ ก็ตรงนี้นั่งแลอากาศดีมากเลยเราจะพาไปรีวิวที่เขาสร้างใหม่หน่อยไม่เคยมาเหมือนกันไม่เคยเดินอ่ะเคยผ่านอย่างเดียวอะ
แล้วมันไม่เคยมา
โควิดไงช่วงนี้โควิดเขา ระบาดหนักบางแสนปิด
ปกติตรงนี้คนเยอะมากเลย แต่ตอนนี้มันคนไม่ค่อยมีเพราะว่าโควิด
เพิ่งเปิดไม่กี่วันเองที่นี่
ไม่กี่วันที่อะไรเป็นเดือนเลยสัส
ตรงไหนวะมันอยู่ไกลอ่ะมันต้องขี่รถไปอ่ะไกลเลยอ่ะ
จะได้จอดตรงนั้น
เฮ้ยนี่ห้องน้ำเพิ่งเห็นอ่ะ
มันมีตั้งนานแล้วเหอะ
เหรอ ห้องน้ำครับ ใช่ตรงนี้แหละเพื่อนตรงนี้แหละครับที่ผมพูดถึง เขาทำใหม่เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
บางแสน
โอ้ยอ่านไม่ค่อยชัดเลยอยู่ต้องกดทีละตัวหน่อยมองไม่เห็นว่า
BANGSAENLANG Beach ข้างล่าง เอาเป็นประเทศบางแสนแล้วก็เป็นหาดด้วยในตัวแต่แม่งมืดชิบหายว่ะ
เออมันมืดว่ะ
เน่
เรามาดูกันใกล้
ผมว่าบรรยากาศมันดีแล้วเขาทำผมว่าเขาทำดีมากนะมีเรือใบ ล่องเรือใบอยู่ในทะเลนั่นแหละตรงนี้ก็จะแสงสว่างดีๆหน่อยนะแล้วก็เนี่ยก็มันก็จะแบบนี้แหละ คือแต่ถ้าเกิดว่าโควิดมันหายผมว่ามันคึกคักกว่านี้ถ้าใครที่ไม่เคยมาบางแสนนะผมบอกเลยว่าโคตรน่ามา
สุดยอดมาก
สุดๆไปเลยอ่ะ จริงๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะเพราะว่าเราเหมือนเราพามาเกียนบางแสนเฉยๆอะแค่รถก็เกียนแล้วอะเพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรให้แบบให้ทำเยอะแยะขนาดนั้นอะ
อย่างมืดอ่ะ ก็ดู ไปไหนตอนนี้อ่ะ
หาอะไรแดกเอาจริงผมจะพาไปซอยสดใสแต่จริงๆอะถ้าเกิดว่ามันไม่มีโควิดอะซอยสดใสจะเป็นซอยที่แบบว่าเด็กนักศึกษาเต็มท่วมอะ
เฮ้ย เอาดี
แต่ว่าตอนนี้มันมีโควิดก็เลยนักศึกษาก็เลยไม่ค่อยเยอะมันก็มีแหละแต่มันไม่
แต่น้อยหน่อย
ได้เยอะเหมือนปกติอะ
เฮ้ยพาไปดูเฮ้ย
เดี๋ยวพาไปดูว่าซอยสดใสอะมันเด็กเยอะอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าผมบอกเลยว่าโคตรเยอะแต่ตอนเนี้ยโคตรมืดเหี้ย
มองไม่เห็นหน้าเลยสัตว์วันนึงหยุดก่อน
เป็นแล้วพ่อเย็น ว่ามึงไม่กลับแล้วละบ้านไอ้สัตว์
เออ
มันไม่เบื่อแล้วเว้ยตอนนี้มันมืดแล้ว หรือมึงยังอยากกลับบ้านอยู่
ของขายโคตรเยอะเลย
น่ะซอยสายที่กูบอก นี่คือซอยสายที่ผมบอกนะว่าเด็กมหาลัยเยอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีโควิดเด็กมหาลัยเยอะกว่านี้แล้วสถานบันเทิงอ่ะผมไปพาไปรีวิวไม่ได้เพราะว่าร้านเขาไม่เปิด
อ่า
แต่ถึงร้านเขาเปิดอ่ะผมก็น่าจะพาไปรีวิวไม่ได้อยู่ที
อ่า
ไม่สะดวก
นั่นแหละตามนั้นแหละ เออแล้วกินข้าว ไป มาแล้ว เกาเหลาเด็ก หมูสับเต้าหู้กระดูกหมู
ชีวิตรันทดครับต้องถามเขาก่อนว่าเขารับม.33ไหมเพราะว่าตอนนี้ในตัวไม่มีเงินสดเลยแล้วบาทอย่างเหี้ยผมบอกเลยเหี้ยจัด
แล้วเขารับไหมตกลง ไป
รอดตายไปอีกมื้อ
กินข้าวแป๊บหนึ่งครับ อิ่มกินได้หมดด้วย เป็นไง
อิ่มอะ
ไปไหนต่อเนี่ย
บ้านเนี่ยเหี้ยไม่มีที่ไปอะ
ก็จะประมาณเนี้ยคนเหงาแล้วถึงบ้านแล้วเหงาไม่เหงาก็ดูจากคนขับ แล้วตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วไปทัวร์มาเมื่อกี้
บอกเลยว่าไม่ได้เฮียอะไรเลย
เฮ้ยแต่คนเยอะอยู่นะขนาดไม่เท่าไหร่นะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
วันธรรมดาเนี่ย
ที่บางแสนคนเยอะเพราะว่าตอนนั้นมันจะเป็นซอยที่คนเขามาหาข้าวกินกันแล้วตอนนี้เด็กมหาลัยก็มีแหละเพราะว่าเขาเรียนหนังสือกันแล้วทีนี้เล่าต่อไปจะพาเขาไปดูอะไร
เดี๋ยวเราติดตามดูแล้วกัน
อาจจะไม่มีแล้วก็ได้
ว่านะ
<laughs> มีเปล่าไม่รู้มีก็ได้ดูไม่มีก็ไม่ได้ดูแต่ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผม
ครับผมฝากด้วยครับ
สวัสดีครับ
Niggas in my grill tryna phase me.